สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ Wildlife of the World รายการดีๆนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของสัตว์จากทั่วทุกมุมโลก มารวมกันไว้ที่นี่ที่เดียวครับ และวันนี้ครับคุณผู้ชมก็ยังอยู่กับผม แล้วก็หมอการเลขากุลนายแพทย์ประจำองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่วันนี้ครับเราอยู่กันที่สวนสัตว์ดุสิตอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับคุณหมอการ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมกับคุณหมอการมีอะไรมาฝาก ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลยครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้านากทะเลจากสวนสัตว์ Point Defiance Zoo ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นความสามารถพิเศษที่เขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเลยครับ ในการเลี้ยงถ้วยที่มีขนาดนะครับจากใบใหญ่ และเมื่อเขาเลี้ยงถูกนะครับพี่เลี้ยงของเขาก็จะมอบรางวัลให้ นั่นก็คือปลาให้เขาได้รับประทานด้วยโอ้โหดูครับมีความสุขมากๆเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราหาดูได้ยากเลยนะครับว่าการแสดงความสามารถของเขาแบบนี้ มาถึงที่นี้ครับพี่เลี้ยงของเขาครับแกล้งโดยการที่สลับกันนะครับเป็นถ้วยที่สลับกัน แต่เจ้านากตัวนี้ครับมีความฉลาดครับ สามารถนำออกมาจับเลี้ยงได้ใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ครับ และที่คุณผู้ชมเห็นไปนั้นนะครับนั่นก็คือความสามารถของเจ้านากทะเล ที่สวนสัตว์ Point Defiance Zoo ครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าที่สวนสัตว์ดุสิตของเราจะมีนากอะไรให้ชมกันบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับความน่ารักของเจ้าสัตว์ตัวน้อยตัวนี้ที่ชื่อว่านากต้องมาถามคุณหมอนะครับว่าสัตว์ที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับคุณหมอเขาเป็นสัตว์ตระกูลไหนประเภทไหนครับ
ครับ ครับสัตว์ที่เห็นนะครับคือนากทะเล
ฮะ
นากทะเลนะครับจะอยู่ทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับจาก阿拉สกาลงจนถึงแคลิฟอร์เนีย
ครับ อ๋อ
ครับก็คือจะเป็นนากที่อยู่ในทะเลตลอดชีวิตเลยนะครับ
ครับ
จะไม่ขึ้นฝั่งมาออกลูก คลอดลูกก็คลอดในทะเล
ครับ
นอนก็นอนในทะเล
ฮะ
ใช่ครับ
คุณหมอครับ และอย่างนี้สวนสัตว์บ้านเราเนี่ยมีนากประเภทนี้ไหมครับ
เรามีนากแต่เป็นนากน้ำจืดของไทยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
คุณผู้ชมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราตามคุณหมอไปดูเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับคุณหมอครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่บริเวณของโชว์แสดงความสามารถของสัตว์ในสวนสัตว์ดุสิตแล้วนะครับ ในนี้นะครับเราจะมีทั้งนากและสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่จะแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติให้ดูครับ
ครับผมก็คือที่นี่เลยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ
อ๋อ และอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกไปแล้วว่าจะเป็นการแสดงโชว์หน้าของสวนสัตว์ของบ้านเรา
ใช่ครับ
โอ้ยอยากเห็นแล้วครับคุณหมอ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ฮะ ครับ
อ่านั่นไงได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินอยู่ครับอ๋อคือเสียงของหน้าของบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะ
นากที่จะออกมานะครับเรียกว่านาคเล็กเล็บสั้นนะครับ
ครับ
จะมีขนาดเล็กกว่านากทะเลของฝรั่งนะครับอ่า
แล้วอย่างนี้เขา
ออกมาแล้วครับ
อ๋อตัวเล็กแบบนี้
ตัวเล็กครับ
เขามีลักษณะเด่นยังไงบ้างครับคุณหมอ
นะครับก็จะเห็นนะครับว่า มือเนี่ยสามารถคว้าได้นะครับตามธรรมชาติก็จะใช้มือจับปลานะครับและตอนนี้เนี่ยเราฝึกให้มันเก็บขยะนะครับ
ครับ อุ้ย
<laughs> นะครับก็เป็นการสอนนักเรียนนะครับว่าต้องเก็บขยะนะครับ
อ๋อแบบนี้เขาใช้เวลาในการฝึกนานไหมครับแล้วมีวิธีการฝึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ การฝึกก็อาจจะ เนื่องจากมันสอดคล้องกับพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วก็คือการว่ายน้ำใช้มือจับปลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อเราก็ ให้มันแสดงพฤติกรรมคล้ายคลึงกับธรรมชาติแล้วก็ให้รางวัล
อันนี้คือใช้ ใช้มือข้างหนึ่ง
ใช้มือข้างหนึ่งแล้วก็กอดคอไว้ครับลองดู
เฮ้ย
นะครับ
และงี้จากที่เราเห็นนะครับในคลิปกับหน้าของบ้านเรานะครับวิธีการฝึกก็คงจะใกล้เคียงกัน
ของเขาของเขาอันนั้นก็พฤติกรรมธรรมชาตินะครับเพราะว่านากทะเลเนี่ย จะเห็นว่ามันนอนหงาย
ครับ
นะครับแล้วก็มี แก้วอยู่ที่ท้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าในธรรมชาติเนี่ยนากทะเลจะไม่ได้กินปลาเป็นหลักนะครับแต่ว่าจะกินปูกินหอยนะครับซึ่งหอยเนี่ยมันมีเปลือกหนาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็จะต้องทุบให้ออกมันก็จะเอาหินเนี่ยมาวางบนท้อง
ครับ
แล้วก็เอาหอยมาแล้วก็ทุบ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 
โอ้โห
มีเทคนิคครับ
ดูฉลาดมากเลยนะครับคุณหมอ
ก็เป็นพฤติกรรมธรรมชาติพอเขามาฝึกมันก็คุ้นเคยครับ
ครับและอย่างสายพันธุ์เนี่ยครับอันนี้มีอย่างนากเนี่ยของบ้านเรานี่มีหลายสายพันธุ์ไหมครับ
มีครับมีนากใหญ่ขนเรียบนะครับนากเล็กเล็บสั้นนะครับแล้วก็นากจมูกขนแล้วก็นากธรรมดาทั้งหมดสี่สายพันธุ์ครับ
ครับ ครับผม โอ้โหแต่ที่นำมาโชว์หรือว่ามาแสดงให้เราดูนั้นก็คือสามารถฝึกฝึกได้ง่ายกว่า
ที่นำมาโชว์ ครับที่นำมาโชว์ก็จะเป็นนากเล็กเล็บสั้นนะครับแล้วก็ที่ส่วนแสดงอีกจุดหนึ่งของสวนสัตว์ดุสิตก็จะเป็นนากใหญ่ขนเรียบนะครับ
อื ม
จะเห็นนะครับว่าลักษณะของนากเนี่ยจะมีหาง
ครับ
ยาวนะครับซึ่งสามารถใช้ในการช่วยโบกพัดนะครับในการว่ายน้ำได้ นะครับ
อืม อ๋อนี่แบบนี้ที่เราเห็นอยู่
ใช่นะครับแล้วเขาก็ให้รางวัลเป็น ชิ้นเนื้อนะครับ
นี่ถ้าสมมุติว่าเก็บขยะหมดแล้วไม่ให้รางวัลนี่คือโกรธเลย ครั้งหน้าเขาจะไม่เก็บให้เราเลย
<laughs> อาจจะส่งกระใสครับผม
<laughs> แล้วอย่างนี้เขากินจับปลากินเองตามธรรมชาติได้ไหมครับถ้า
ถ้าตามธรรมชาตินะครับจะจับปลากินเองนะครับแต่ก่อนก็จะพบตามลุ่มน้ำทั่วประเทศเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็
ครับ
ลดลงเป็นจำนวนมากนะครับเหลือไม่เยอะ
ครับ คุณหมอครับถามอีกอย่างหนึ่งว่าอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะเอาไปเลี้ยงได้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเหมือนกันครับ
คุ้มครองเหมือนกันอันนี้คือห้ามเลย
ใช่ครับ ห้ามเลยครับ
ทางที่ดีคือปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยก็ยังพบอยู่บ้างนะครับตามบริเวณสมุทรปราการสมุทรสงครามนะครับ
อืม ครับ
แถบ บริเวณชายน้ำต่างๆก็ยังพบอยู่บ้าง
ครับผมและอย่างถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ คงไม่ไปหาดูตามธรรมชาติ <laughs> หรือว่าหาดูไม่ค่อยเจอแล้ว ก็ยังไงคงจะต้องมาที่สวนสัตว์ในบ้านเราใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ แวะมาสวนสัตว์ดุสิตได้เลยครับถ้าอยากจะเห็น
ได้เลยใช่ไหมครับ ถ้าอยากมาชมการแสดงแบบนี้อย่างที่เห็นอยู่นี้ครับ เราเปิดรอบไหนบ้างครับ
สำหรับการแสดงนะครับจะเปิดวันละสามรอบนะครับก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งแล้วก็บ่ายสองโมงครึ่งนะครับและถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเพิ่มรอบสามโมงครึ่งอีกหนึ่งรอบครับ
ว้าว โอ้โห คุณหมอครับ จากที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ หน้าของเรานี่ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะครับที่สำคัญยังช่วยเก็บขยะรักษาความสะอาดลดโลกร้อนของเราด้วยอ่า
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ส่วนนากทะเลนะครับในในต่างชาติเนี่ยแต่ก่อนมีเป็นแสนตัวแต่ก็ถูกล่าเพื่อเอาขน
ครับ อืม
ขนมันเนี่ยมีความหนามากของเม็ดขนนะครับแล้วก็ทำเป็นเสื้อได้
ครับ
ก็ลดลงจนเหลือพันกว่าตัวและตอนนี้ก็อนุรักษ์จนเพิ่มขึ้นถึงแสนแล้วครับ
แล้วทำไมเขาต้องร้องตลอดเวลาด้วยครับคุณหมอ
สัตว์ที่อยู่เป็นสังคมเนี่ยครับก็มักจะร้องเพื่อส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆนะครับ
ครับ อ๋อ อย่างที่เราเห็นตรงนี้มีกี่ตัวครับ ที่สวนสัตว์ของเราได้เอามาฝึกไว้
ใน ในส่วนของโชว์เนี่ยครับจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะนำออกมาโชว์ทีละตัวผลัดกันครับเพื่อไม่ให้เขาเหนื่อยเกินไป
อ๋อ ก็คือสลับกันไป
ครับ ใช่ครับ แล้วก็เขาขี้เล่นและในขณะเดียวกันก็อาจจะแย่งกันเก็บขยะด้วยก็เลยออกมาทีละตัวผลัดกัน
จะ จะทำงานได้ดีกว่า <laughs> ทำงานได้ดีกว่าออกมาสองตัว
ครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอการเลยครับคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาให้ความรู้สาระดีๆนะครับ
ยินดีครับ
เกี่ยวกับนากในบ้านเรานะครับ และที่สำคัญครับ ให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมได้มาชมการแสดงดีๆแบบนี้อีกด้วย ยังไงคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Wildlife of the World ได้นะครับ รายการดีๆที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับสัตว์จากทั่วทุกมุมโลกมารวมกันไว้ให้กับคุณผู้ชมที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ